ฮะ
เครื่องปรุงเหรอ
โบแมนอัน ถ้าพีพีโยอันนั้นกัน
พีตีโยตอนนี้แต่เราบ่มี
พักที่มันจะมีโบแมนบอก
เอาเอานี่เห็ด เนี่ยทอดเลยเนี่ยอ้ากระทะอย่างนะ
เอากระทะเนี่ยบอกกระทะเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวแล้ว
กระทะเดียวนี่
อืมกินแล้ว อย่างเดียว
อย่างเดียว
เสียงแหบได้แมวอันนี้
เสียงเพลงนี่สองมือเลยเนาะนี่อยู่แต่ เมื่อคืนก็ได้ยินเนาะ โอ้แม่เขามีเงินงานเลยบ่ เดือนหลวง
เมียวเมียวเร็วอันนี้เร็ว อันนี้เมียวเร็ว เสือดาวก็อยู่ เมียวเมียว เมียวเมียว
ที่เสือน้ำมัน
กะจะให้แบบฟูแล้วมั้ง ฟูฟ้องแล้วมั้ง
ข้าวไหม ก้อนมันพร้อมหนาปไปนะ
อันนี้เมียวเร็ว
ไม่เข้าเร็ว
เมียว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 
กินไข่เจียวนี่เร็ว
โทรศัพท์เดี๋ยวว่าไปใส่มันบอกแบตเบิดเหรอ
เมียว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  เมียวอันนี้เมียวเมียวเมียว
แบตเบิดเหรอ แบตเบิด ถ้ากินข้าว
เมียวเมียวเมียวเร็ว
กับไข่
เมียวเมียว
กินยัง
เมียว
กินบอกไข่เจียวลูก กินบอกระวังน้ำมันเดี๋ยวชนะ
เมียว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 อ๋อไปละแมว แล้วล่ะ เมียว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  อันนี้เมียวเมียวอึบอึบแล้วมาอึบอึบเลย เร็ว อึบอึบเร็วเมียวเมียวเมียว
มีกระดิ่งคอ
เมียวเมียวเมียว เออมันควันโอ้จักแฮะ เมียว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  เมียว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  ตรงนั้นเมียวแล้ว เมียว
อุ้ยนี่ไงแรงแล้ว
เมียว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 มาแล้ว
ร้อนเด้จุ้ยมันลุกแล้ว
อึบอึบอึบ
ไป
เมียวเมียว เมียวแล้ว
ลุกแหงพร้อม
แล้ว
เอาลูก
แล้ว
อืม
อืม อืม
ลูกแล้ว
อืม อาจึงเงิน นี่แหละ เสือดาวมาแล้วเสือดาว เสือดาว
ตีกระทะบ่
อาเสือดาว เสือดาว
น้ำมันบ่ฮ้อนเอาตีกระทะ
อืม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 
เนี่ย
และ
คือกระทะวะ
น่ะน่ะ
และไปแล้ว
นะทากิ
เงินไปแล้ว เสือดาวตามตูด
ลูกว่าเป็นแฟนสิเรา
เป็นน้ำมือซอยอยู่เนาะ
บ่ขนาดบ่ฮ้อนบ่
ดูแมวก่อนนะ
บ่ฮ้อนแล้วเอาลงก่อนบ่
พักมันหลาย